สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิชาภัสร์ มาลีหอม รหัสนักศึกษา หนึ่งห้าหกศูนย์สองหนึ่งห้าสองสองแปด ค่ะ Section หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง Pest นะคะ Pest นะคะก็จะประกอบไปด้วย การกระจายของเอ่อการกระจายทางกายภาพนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย การขนส่งค่ะ คลังสินค้า การขนส่งนะคะ ก็จะมีทางบก อากาศ น้ำ ท่อ คลังสินค้านะคะ ก็จะมีการสั่งซื้อ การจัดเก็บ ค่ะ ช่องเอ่อช่องทางการเอ่อการจัดการช่องทางนะคะ ก็จะมีวัตถุประสงค์ของช่องทาง หน้าที่ของช่องทางนะคะ คัดเลือกค่ะ บริหารช่องทางค่ะ การตัดสินใจนะคะ ก็จะแบ่งกันเป็นช่องทางสั้นและช่องทางยาว เอ่อแล้วก็ความหนาแน่นมากน้อยนะคะ ช่องทางการตลาดการขายนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยค้าส่ง ปลีกนะคะ แฟรนไชส์นะคะ การขายแบบไม่มีหน้าร้านนะคะ การขนส่งการเคลื่อนย้ายนะคะ ก็จะมีภายในโรงงานและภายนอกโรงงานค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ